กราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับหม่อมถนัดแทงแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นบาคาร่านะครับ วันนี้ขอสามไม้เหมือนเดิมนะครับ ไม้แรกผมขอเปิดไปที่แดงก่อนเลยนะครับ ใครสนใจที่อยากจะเล่นนะครับ หรืออยากให้ผมนำแทงนะครับ ผมรับประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าให้ผมนำแทงนะ ถ้านำแทงถ้าท่านติดลบนะ ผมยินดีคืนเงินเลยนะครับ ผมรับประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ท่านต้องบวกแน่นอนนะครับ ไม้แรกยังไง เล่นน้อยๆครับ เล่นน้อยๆก่อนนะครับ อ่ะสี่แต้ม อ่ะสวยนะไม้แรกบวกมาเลยนะครับ เอาเรื่องเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะเล่นนะครับ เว็บที่ผมเล่นเว็บลูก้าขับหนึ่งหกแปดนะ เว็บนี้มีทั้งสล็อต พี จี นะครับ ทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็มีบาคาร่าเซ็กซี่นะครับ เซ็กซี่ แล้วก็ เอส เอ นะครับ อ่า อ่า เริ่มมาที่สองเลยนะครับ ขอมาที่สองไป ผมว่าไม้นี้น่าจะสลับเห็นไหม เขาไพ่มันบอกบ่งบอกให้สลับนะครับ อ่า ลองตามเขาไพ่ดูนะครับ บาคาร่าเล่นไม่ยากนะ ผมว่าบาคาร่าเล่นไม่ยากเลยนะครับ อ่า ดูซิ วันนี้ขอสามไม้เหมือนเดิมนะครับ มีแต้มมาแปดแล้ว สวยนะครับ ไม้นี้โอ้โห ลงน้อยไปหน่อย เห็นป่ะ เขาไพ่สลับมันมานะครับ เขาไพ่สลับมันได้นะ ตอนนี้นะ เห็นไหมมันสามตัดตัดตัดสามมาแล้วมันก็เขาไพ่สลับเลยเห็นไหม อ่า ถ้าใครจะเล่นนะครับ ลองดูดีๆนะครับ เขาไพ่สลับมันเล่นไม่ยากนะครับ แต่ ถ้าเล่นให้ง่ายๆสุดนะครับ หาห้องที่เป็นสองสลับนะครับ เล่นง่ายสุดนะ เล่นง่ายสุดเลยนะครับ หรือใครขี้เกียจ ใครขี้เกียจอ่านเขาไพ่นะ ให้ผมนำแทงก็ได้นะครับ ผมรับประกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหรือใครอยากเล่นนะ ก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ อ่ะสี่แต้มเตะ สวยนะครับ ไม้นี้บวกอีกแล้วนะครับ อ่าผมพอขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ